สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณปู่หัวรั้นไม่ยอมขายบ้าน แม้นายทุนจะยอมจ่าย สามสิบ ล้าน เพื่อไปทำโปรเจกต์หรู สองหมื่น ล้านบาท ไม่มีใครคิดอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาในภาพยนตร์จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับ โดยที่มีคุณลุงท่านหนึ่งไม่ยอมขายบ้าน แม้ว่านายทุนจะยอมจ่ายเงินกว่า สามสิบ ล้านบาทก็ตาม โดยเรื่องราวนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้ว มีชายชาวฟลอริดารายหนึ่ง ได้ตัดสินใจซื้อบ้านที่ตั้งใจจะสร้างเป็นสวนสวรรค์อันแสนอบอุ่นของครอบครัว หลังจากอยู่บ้านหลังนั้นได้ สิบหก ปี เขาก็ได้จากไป พร้อมกับทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ให้กับลูกชายที่มีนามว่าคาโปเต้ จากแหล่งที่อยู่อาศัยธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ปัจจุบันกลับมีราคาพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีนายทุนต้องการพื้นที่แห่งนี้ไปสร้างโครงการคอรัลเกเบิลที่มีมูลค่ามากกว่า สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งประกอบไปด้วยโรงแรมหรู ศูนย์การค้า อาคารสำนักงาน คอนโด และร้านอาหาร ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นนะครับ ก็ยอมที่จะขายที่เพื่อแลกกับเงินก้อนโต เพื่อหลีกทางให้กับนายทุน แต่สำหรับคาโปเต้ ชายหนุ่มเจ้าของบ้านหลังเล็กๆ ที่ไม่ยอมจำนนให้เงินทุนเหล่านั้น เพราะที่นี่เป็นดินแดนแห่งความทรงจำของครอบครัวของเขา ตลอดระยะเวลากว่า หก ปี นายทุนก็เข้าไปพบกับคาโปเต้ เพื่อเจรจาขอซื้อบ้านมากกว่า หกสิบ ครั้ง และเสนอเงินให้มากกว่า สามสิบ ล้านบาท เพื่อให้เขายอมขาย แต่เขากลับปฏิเสธมันทุกครั้ง โดยที่บ้านของเขานั้นนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย เพราะว่าเป็นบ้านเดียวขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่มีเพียง สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำเท่านั้น แต่มันคือสิ่งล้ำค่าเกี่ยวกับความทรงจำของเขา นี่คือบ้านพ่อของผม เขาใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีในการเก็บเงินซื้อมัน เวลาผมมองบ้านหลังนี้ ผมเห็นเขาอยู่ทุกมุมของบ้าน เขายังบอกอีกนะครับว่ามันมีความทรงจำที่ดีมากมายที่นี่ มันดีจริงๆแล้วหรือที่ผมจะขายความทรงจำเหล่านี้เพื่อแลกกับเงิน นอกจากนี้นะครับ เขายังสู้กับนายทุนเจ้าของโครงการหรูนี้ โดยการแจ้งไปยังสภาเมือง ว่าทำให้เขามีปัญหาด้านสุขภาพ และกังวลเรื่องของความปลอดภัยในการก่อสร้าง ด้านนายทุนเองนะครับ ก็ออกมาบอกว่าการก่อสร้างนั้นมีความปลอดภัยอยู่ในระดับสูง และทางโครงการก็ไม่ได้ละเมิดกฎระเบียบการก่อสร้าง หลังจากฟ้องนายทุนไม่สำเร็จ เขาก็เดินหน้าฟ้องสภาเมือง ฐานปล่อยปละละเลยให้นายทุนสร้างโครงการหรูแทน แม้ว่าโครงการนี้นะครับ จะได้รับผลกระทบในครั้งนี้ แต่สุดท้ายโครงการหรูก็ก่อสร้างจนสำเร็จ และบ้านของเขาก็จะกลายเป็นตำนานให้ผู้คนได้พูดถึงทั้งในด้านดีและไม่ดี และสิ่งหนึ่งนะครับ คือบ้านหลังนี้จะกลายเป็นเสี้ยนหนามที่ทิ่มแทงใจนายทุนและสภาเมืองต่อไป จนกว่าเขาจะหมดลมหายใจ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก All That's Interesting หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ